อ่ะมา สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวตัวถนอมตีนตุ๊กแกของกระเป๋ารุ่นนี้นะครับ นี่ครับผม ตัวถนอมตีนตุ๊กแกของกระเป๋ารุ่น Jamie F สี่สิบ นะครับ กระเป๋า Freitag ที่จะได้มาก็จะได้มาสามชิ้นนะครับ ติดบนฝากระเป๋าหนึ่งใบ ติดด้านล่าง ติดที่ตัวกระเป๋าสองชิ้นซ้ายขวานะครับ ติดยากไหม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติดว่าว่าติดกระเป๋าเนี่ยติดยากหรือไม่ยาก เดี๋ยวเราลองมาดูกันได้เลยนะครับ นี่กระเป๋ารุ่นนี้นะครับ ขาวดำ Jamie F สี่สิบ นี่ใส่ดันทรงมานะครับ ใส่ดันทรงมา ฝากระเป๋าก็คือตัวนี้ ใครไม่ได้ใส่ดันทรงนะครับ ก็ติดไปกับตัวกระเป๋าได้เลย อ่า เลือกสีเขียวมานะครับ เพราะว่ามันจะได้ตัดกับตัวกระเป๋า กระเป๋าเป็นสีขาวสีดำนะครับ ขาวดำแพนด้า อ่า เดี๋ยวเรามาติดก็ติดง่ายๆครับผม ติดตามนี้เลย ติดดูเส้น ดูเส้นดูขอบให้มันตรงนะครับ อ่า ติดตามแค่นี้ แค่นี้ไปติดไป ง่ายๆ แค่นี้ มันก็จะถนอมฝากระเป๋า ตัวตีตุ๊กแกตรงฝากระเป๋าของเรา แล้วก็มีนี่สองด้านซ้ายขวาติดไปเลย ด้านขวาก่อนนะครับ ด้านขวา ขวาติดทาบไปเลยครับ ป้าม เหลือตัวซ้ายนะครับ ติดไป อ้าว เรียบร้อย ตัดกระเป๋าไหม เป็นไงครับ มันก็เออโอเค สวยดีเนาะ มีอะไรขึ้นมาหน่อยนึง แถมยังช่วยถนอมตีนตุ๊กแกของกระเป๋าเราให้อยู่กับเราไปได้นานด้วยนะครับ เดี๋ยวเราลองมาติดกันว่าเป็นไงบ้าง เป็นไง เป็นไงครับผม ออกแรงนิดนึง ทุ่ม เขย่า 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 ไม่หลุด ออกแรงนิดนึง ออกแรงนิดนึง อ่า เรียบร้อยครับผม เรียบร้อย ติดดี ติดดี แถมยังช่วยถนอมตีนตุ๊กแกด้วย ดีครับ เป็นไง เขย่า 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 ไม่หลุดนะ เวลาทำกิจกรรมอะไรที่แบบรุนแรง รุนแรงอ่ะ ไม่หลุด ใครชอบก็ลองไปหาซื้อเอานะครับ หาง่ายครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ